สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามทุกคนเลยนะครับ ก็ เอ่อวันนี้เป็นอีเวนต์นะครับ ใหม่ประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็เป็นอีเวนต์การ์ดมานะครับ ซึ่งเป็นอีเวนต์การ์ดที่ต้อนรับเอ่อฤดูร้อนนะครับ ก็โหเพิ่งเพิ่งจะอัพเหรอเนี่ย <laughs> เอาจริงนี่มันฤดูฝนแล้วไม่ใช่เหรอ อ่ะช่างมันนะครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเขาก็อัพฤดูร้อนให้สักทีนะครับ ก็เอ่ออันนี้อะไรเนี่ย ภารกิจนะครับ ให้หาอะไรวะ จี้รองเท้าแตะเหรอ ได้มอร์กาน่าว่ายน้ำเนี่ยนะ มันเป็นการ์ดเก่านะครับ โอ้ ผมผมชอบดูกราฟิกตรงนี้มากเลยอะ จะมีท่านเขาใช่ไหม น่าจะเป็นเขาเทอร์เซียนะ เออ เพราะว่าเป็นเป็นธาตุไฟไง ใส่ชุดแดงๆนะครับ กำลัง น่าจะเขาเรียกเป็นบาร์เทนเดอร์นะกำลังชงนะครับ ให้กับ ตัวนี้น่าน่าชื่อมิเนอร์ว่านะ ผู้หญิง เอ่อในชุดว่ายน้ำเนี่ยครับ การ์ดใหม่ มันชงอะไรวะเนี่ย มี เอ่ออัสลันและโลโลนะ เห็นขวดด้านซ้ายไหมเออ น่าสนใจนะครับ อ่าเรามาดูประกาศกันดีกว่านะครับ มิเนอร์ว่าในชุดว่ายน้ำนะ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับ ก็ เอ่อจะตรงกับวัน อืม วันอังคารนะครับ หมดอีเวนต์นะครับ skill แรกเนี่ย เพิ่มการคุมเต่าแม่นยำถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลบวกสิบเหรอ โอ้ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยวะเฮ้ย เอ่อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับ สองครั้ง ก็ เขาเรียกว่าอะไร หมวกป้องกันใช่ไหมเออ ในที่สุดก็มาแล้วนะ แต่ว่าอยู่ในการ์ดนะ ไม่ใช่จี้แยกนะครับ เอ่อ skill ที่สองเนี่ย เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดแลนด์มาร์คระยะเป็นพื้นที่หัวมุม หรือพื้นที่พิเศษ อ๋อ จะเหมือนกับเป็นหัวมุม เอ่อ ไอรินนะครับ แต่ว่า ไม่มี เอ่อ เปิดยิงยิงวาล์วน้ำเหมือนไอรินอ่ะ เออ ถ้ามียิงวาล์วน้ำแบบนั้นน่ะ นะครับ จะเจ๋งกว่านี้นะ เออ ควรมีนะ เสียดายนะครับ ไม่มีนะครับ skill buff นะครับ อัพเป็นสองอาทิตย์นะ อัพเลเวลสาม เลเวลสามสิบนะครับ ใน turn ของเราเมื่อตกแลนด์มาร์คของเราเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสรับการ์ด recharge และโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คทันทีและเคลื่อนย้าย การ์ด recharge รู้สึกว่า เหมือนผมเคยอ่านนี่จะเป็น skill ของ เอ่อ การ์ดที่ชื่อบีฮยองลังใช่ไหมเออ บีฮยองลุงลังอะไรนะ <laughs> นะครับ น่าจะใช่อ่ะ buff ตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าได้มิเนอร์ว่าว่ายน้ำรับ สองร้อย เพชร อีเวนต์ Early Bird นะครับ มาอีกแล้ว ต้องปิดภายใน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะครับ ในวันเดียวกับที่อีเวนต์ออกอะนะ ต้องปิด การ์ดมิเนอร์ว่าว่ายน้ำให้ได้นะครับ ได้อัญมณีสามเหลี่ยม ควบคุมเต่าบวกหก โอ้ ก็ไม่ได้ ดีมากนะ บวกหก นะครับ เขาก็มีกันทั่วไปป่ะ เออ ก็แล้วแต่นะครับ ผมว่าน่าจะให้อัญมณีที่ดีกว่านี้นะ เป็นอีเวนต์สุ่มแพ็คพิเศษนะครับ ซื้อห้าฟรีหนึ่งนะ อ่ะ กวยทองกวยเพชรเวลาเดิมนะครับ ก็ไปจัดนะครับ ล็อกอินพิเศษรับรองเท้าแตะ A อีเวนต์ภารกิจนะครับ อ่า ทำครบเนี่ยเราได้มอร์กาน่าว่ายน้ำ อีเวนต์ล็อกอินประจำเดือนสิงหาคม ล็อกอินให้ครบ อ๋อ เดี๋ยวเราค่อยไปดูที่หน้าต่างมันนะครับ แบบเติมก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะ อ่า ไปดูร้านค้าจำกัดสักหน่อยนะครับ ก็รอซื้ออีกแล้วนะครับ แต่ผมไม่ซื้อหรอกนะครับ อ่า อีเวนต์สุ่มแบบห้าฟรีหนึ่งนะ ไปดูกันดีกว่าว่าให้หาอะไรบ้างนะครับ ให้หาชุดว่ายน้ำ S ห้าใบเลยเหรอ ซึ่งชุดว่ายน้ำ S เนี่ยหา A บวกต่างหูนะครับ หนึ่งใบ แล้วก็ A บวกค็อกเทลส้มนะครับ มีคนบอกว่าค็อกเทลเนี่ยน่าจะหายากนะ แล้วก็สะสมถุงมือมิเนอร์ว่านะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม อย่างละใบเนี่ยนะครับ จะได้เอ่อลุ้นแพ็กการ์ด A บวกได้นะครับ สะสม S หนึ่งใบจะแลก เอ่อการ์ดต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ มีการ์ดสุดฮิต อืม มีทูตอัสลันด้วยนะ ที่เป็นการ์ดเก่งการ์ดหนึ่งนะครับ อืม ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะ แล้วก็เอ่อในในส่วนของ แผนที่หัตถ์เทพอะถ้าเราเข้าไปเล่นน่ะ มันจะเป็น ตรงกลางแผนที่ครับ มันจะเป็น สระว่ายน้ำเว้ย เออ ลองไปเล่นกันนะ บางคนนึกภาพไม่ออก เดี๋ยวผมจะแปะ แปะไว้บนหน้าปกแล้วกันนะ เออ มันมัน renew ใหม่นะครับ ใช้คำว่า renew นะ ส่วนอันนี้ก็ login นะครับ ยี่สิบแปด วันนะครับ แล้วก็เล่นนะ มี สิบ ครั้ง สามสิบ ครั้งจน ร้อย ครั้งนะครับสัน ได้อัญมณีสามเหลี่ยมคุมเต่านะครับ ไม่ใช่เด็กมันเพิ่มทุกค่าสถานะ เออ ไม่ใช่แค่คุมเต่านะ นอกนั้นก็จะเป็นแสงหลุมดำ แสงออกเกาะ แสงตัดนางฟ้า แสง double นะครับ ก็ไปเล่นกันเนาะ แล้วก็ส่ง cover ทองในแต่ละวันนะครับ ส่งได้สูงสุดแค่ ห้า ครั้งต่อวันนะครับ ก็ส่งจนถึง ห้าสิบ ครั้งนะ จนถึง สิบห้า กันยานะครับสำหรับ อีเวนต์พวกนี้นะ login เนี่ยนะครับ login แล้วก็เล่นนะ ภายในวันที่ สิบห้า บ่ายโมงครึ่ง หรือก่อนอัปเดต อ่า ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิดแพ็คฟรีก่อนแล้วกันนะ เอ หนึ่ง A บวกว่ะ เอ หนึ่ง นะครับ ไม่รู้ว่า A อะไรออกยากมานะ อีเวนต์นี้ แต่อีเวนต์การ์ดเขาก่อน เอ หนึ่ง ยากนะ เอ สอง นะครับ หรือจะเป็น เอ สาม ครับเนี่ย อ่ะ รับรองเท้าแตะไปก่อนนะ เราจะได้ภารกิจมาทำ อ่า ล่อซื้อ อ่า ใครมีตังก็จัดนะครับ แปดสิบเก้า บาท เริ่มภารกิจ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ มีตั๋วสุ่มจิ้งจกสุดฮิตด้วย แล้วก็มอร์กาน่าชุดว่ายน้ำในวันสุดท้ายนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเนาะ เดี๋ยวไปเปิดกันเลยนะครับ ผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย นะครับ จะ จะจบที่เท่าไหร่มาลุ้นกันเนาะ ไปหรือจะเป็น เอ สาม วะที่ยากอะ มาว่ะ เอ สาม มาสองใบเลยว่ะ ขออภัยนะครับ ระหว่างเปิดแพ็คเนี่ยอาจจะเกิดอาการกระตุกได้นะครับ แต่ A บวกน่าจะยากสุดนะผมว่า A บวกค็อกเทลอ่ะ ตอนนี้พันเพชรผ่านไปแล้วนะ โคตรเร็วอ่ะ อะไรกันวะ อุ้ย เต็มอีกแล้ว เดี๋ยวไปลองแลกก่อนนะครับ เต็มอีก ค็อกเทลได้ไหมล่ะ โอ้โห ได้แต่ต่างหูว่ะ เฮ้ย ค็อกเทลไม่ออกเลยว่ะ เออ ค็อกเทลมาอันนึงแล้วเว้ย โอ้โห เอส อันนึงกว่าจะออก ในหน้าฟิกรัวมีปะ ไม่มีด้วยว่ะ เฮ้ย โอ้โห อีเวนต์นี่หินอยู่นะ ผมว่าหินอยู่ สุ่มต่อนะครับ เดี๋ยวผมพักก่อนนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อีเวนต์ อ๋อ เมื่อกี้มันเต็ม อือหือ ค็อกเทล เปิดของแพ็คแถมแป๊บนึงนะครับ สองพัน เพชร เราผ่านไปแล้วตอนนี้ ใครไม่มีเพชรก็ไม่ต้องทำก็ได้นะ ไม่ต้อง ผมว่าไปรอจี้ แจงเจ๋งดีกว่านะ ยังไม่รับเอสแล้วกันนะ มันเป็นเคล็ดนะครับ มันเป็นเคล็ด โอ้ ทำไงดีวะ ขาย ขาย เดี๋ยวขอขายแป๊บนึงนะครับ เปิดต่อนะครับ ของฟรี อ่า รับ รับ ค็อกเทล สวย เท่ากับว่าตอนนี้ผมได้เอสสองใบแล้วเว้ย เอ้ย สองพัน ได้เอสสองใบถือว่า มาดีครับ มาดีอยู่ มาดีอยู่ผม สุ่มต่อนะครับ สุ่มต่อ โอ้โห ไอ้บวกต่างหูออกโคตรง่ายอ่ะ สามพันเพชรผ่านนะครับตอนนี้ เต็มอีกไปแลกก่อนนะครับ ค็อกเทล อื้อหือ โอ้โห เดี๋ยวผมขายแป๊บนึงนะ เดี๋ยวค่อยแลกนะครับ อ่า สุ่มต่อ สุ่มต่อ คือ A อ่ะ ไม่ ไม่ใช่ประเด็นละ อยู่ที่ อยู่ที่ A บวกอย่างเดียวนะครับ ค็อกเทลอ่ะ A ออกง่ายทุกอันนะ เท่า เท่าที่ผมดูนะครับ ตอนนี้ สี่พัน เพชรผ่านนะครับ ไตเมก อ่า แลกก่อนนะครับ ค็อกเทล ค็อกเทล อื้อ ค็อกเทลออกสองใบเองว่ะ กดของของแถมแป๊บนึงนะครับ อือหือ คลิปนี้ผมอาจจะนิ่งนิดนึงนะครับ เจ็บคอนะ โอ้ย เดี๋ยวผมขายแป๊บนึงนะ ไป สุ่มต่อนะครับ เอื้อ ต่างหูออกโคตรง่ายเลย ห้าพัน เพชรผ่านนะครับตอนนี้ เอ้ย เจ็บคอ แม่งเล่นซะกูคอแห้งเลย แลกแป๊บหนึ่งนะครับ ค็อกเทล เฮ้ย โอ้โหย ค็อกเทลไม่ออกแล้วว่ะ มาหน่อย เฮ้ย มาหน่อย เออ สามใบเลยเว้ย หาค็อกเทลอีกสองใบนะครับ อีกสองใบเท่านั้น ค็อกเทล ตอนนี้เท่าไหร่วะ หกพันเพชรแล้วนี่ว่ะ หกพันเพชรผ่านไปแล้วนะครับ อือหือ แต่สามออก ออกโคตรบ่อยอะ อ่า เจ็ดพันเพชร พักแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยว เปิดของแถมแป๊บหนึ่ง อ้าว เต็มเฉย ค็อกเทล ค็อกเทล เออ อีกใบเดียว เออ ครบแล้วเว้ย ครบแล้วนะครับ โอเค นึกว่ามันจะมีแถม เจ็ดพันเพชรว่ะ มีแถมไหม ไม่มีนะครับ โอเค เดี๋ยวรับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค รับเลยนะครับ มิเนอร์ว่าว่ายน้ำ ปิดไปด้วย เจ็ดพัน เพชรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรับไอ้นี้ให้ดูนะ โกลเด้น สวีทโคอี้ โกลเด้น สกาดี้นะครับ วิกเตอร์ โอ้ดีหน่อย วิกเตอร์เนี่ย โกลเด้น สกาดี้ อ่ะ ใครเล่นอีเวนต์นี้แล้วปิดอีเวนต์เท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าสกิลเป็นยังไงเนาะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยเด้อ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า